ขอวาดสดอีกแผ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ มา ดูงานกันดีกว่า <laughs> จะออกมาดีไหมนี่ วาดปากกาก็มันนะ ฟรีไป จะเหมือนไหมนี่ วาดพระอวโลกิกิเตศวรนะ ศิลปะสมัยนวะ เจ้าชายวรมัน อารมณ์ค้าง <laughs> ขึ้นรถไฟมาสองบาทห้าเลย <laughs> ทุกครั้งกลับบ้านทีอะไรธรรมดาก็ตกเกือบร้อยบาทละ พอขึ้นรถไฟนี่ฮาเลยสองบาท แต่ต้องกลับเป็นเวลานะครับต้องจับเวลา แต่ก็ได้อย่างเสียอย่าง กลับดึกก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับเป็นเวลา รถไฟนะครับ พระอวโลติติเกศวร เวลาไปทัศนศึกษาโบราณคดีอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีเวลานั่งเก็บแล้วต้องรู้จักสเก็ตเร็ว เพื่อเก็บแล้วก็เขียนบรรยายไว้เออนี่เป็นประวัติศาสตร์อะไรนะเวลาไปทัศนศึกษา เราก็ต้องรู้จักสเก็ตเร็ว เหมือนนกบินผ่านวาดนกได้อะ <laughs> บ้าไปแล้ว แต่ต้องทำอย่างนั้นจริงๆอาจารย์บรรยายไปแล้วก็วาดเก็บไป ไม่ต้องให้ใกล้เคียงก็พอเป็น บันทึกไดอารี่ว่าเราไปที่ไหนมาเราเจออะไรไป เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เจอเหมือนอ่านหนังสือไว้ไว้สอบอะไรเงี้ย มีความทรงจำ หรือไปเที่ยวเจอ บรรยากาศดีๆแล้วก็เก็บบรรยากาศสเก็ตเร็ว ถ้ามัวไปนั่งเก็บเนี้ยบก็ <laughs> อาจารย์บรรยายไปนู่นแล้ว สถานที่ที่ยี่สิบและโบราณสถาน หรือไกด์พาทัวร์เที่ยว นู่นแล้วบรรยายไปสถานที่ท่องเที่ยวไปยี่สิบสถานละ เรามัวนั่งเก็บอยู่ <laughs> ก็ตามเขาไม่ทันไม่รู้เรื่องอีก ต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บนกบินผ่านสเก็ตนกได้ตัวหนึ่ง จะเหมือนพระอวโลติเกศวรหน้าเขาสวยมากเลยเนี่ย <laughs> มันหน้าเบี้ยวอะไรเลย เดี๋ยวมีโครงการใหม่ของ ของลพบุรีครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเรซินมา แล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจแต่ละสถานที่ของลพบุรีอะไรเงี้ย ให้ ให้ห้อยกันนะครับ มีเขื่อนป่าสักเป็นอะไรไป แต่ไม่มีตังค์ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไป <laughs> เป็นแค่ความคิดอยู่ จะทำพวงกุญแจของลพบุรีนะครับ หลานผมไม่หัวเราะทางเดียววะ เดี๋ยว รวบรวมตังค์ซื้อเรซิน <laughs> เครื่องอาร์กอนผมไปละ <laughs> โอ้ยพันสองพันนี่แป๊บเดียวหมดละ อืมโอเคครับ ซื้อเครื่องเชื่อมอาร์กอนแล้วก็ต้องยังซื้อถังแก๊ส อาร์กอนนี่ไง ถังแก๊ส ที่เอาไว้เชื่อมอาร์กอนอีกโอ้ แม่งหลายอย่างเหลือเกิน ซื้อเครื่องไม่พอต้องซื้อถังอีกนะ ถังแก๊สอีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์เชื่อมอาร์กอน แต่ผมดูแล้ว ว่าครั้งเนี้ยผมว่าผมเชื่อมธรรมดาแบบเชื่อมโบราณนะ ก็เชื่อมได้อยู่นะเดี๋ยว แต่เนี้ยที่ผมทำแหวนนพเก้าอ่ะมันไม่มีเชื่อมไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำแหวนพญานาคอีกสัก สักวงหนึ่งอ่ะคราวนี้ว่าเชื่อมได้แล้วล่ะ ผมดูแล้วเขา เขาต้องเอาตัวประสานน่ะ จุ่มกับไอ้นี่ จุ่มกับแกนประสานไอ้แกนลวดอ่ะไอ้แกนลวด <laughs> ผมแม่งไปเอาน้ำยาประสานเอาผงประสาน จุ่มตัวเรือน <laughs> แม่งกลับกันเลย เขาจุ่มแกนให้หาโน้ตไปจุ่มที่ตัวเรือน แต่แม่งก็ยังซ่อมได้นะ ก็มั่วไปครับ ก็ดูไอ้หลายๆคนแต่เห็นทุกคนเอาน้ำยาประสานเชื่อมตัวลวด ผมแม่งเสือกเอาไปเชื่อมตัวแหวน ใส่ตัวแหวนตัวลวดไม่ได้เชื่อมมันเลย แล้วก็ให้ลนให้ร้อนด้วยให้ตัวเรือนแล้วก็ตัวลวดร้อนด้วยมันถึงจะเชื่อมกัน โอเคผมหาเรื่องคุยเล่นไป เอาแล้วพระอวโลมาแล้ว พระโลติติเกศวร เป็น ปางหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมนะครับเนี่ยพระอวโลติเกศวร ก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่จะต้องไปดูตำราอันนี้ เป็นปางหนึ่งของเจ้าแม่เป็นปางชาติหนึ่งหรือปางอวตารหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยครับพระอวโล พระอวโลติติเกศวร หัวนมหัวนม หัวนมใส่ผิด หัวนมใส่ผิด โอ้พลาดเลย เป็นรอยแตกแล้วกันหัวนมใส่ผิด พระโลปิกิส โอเคครับ เดี๋ยวเข้าพิพิธภัณฑ์ไปสิงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แล้วโดนดูดไปแล้วเป็นอเจ้า <laughs> ไม่เป็นอเจ้าไม่เป็นนางเอกขอเป็นพระเอกพระเอกอเจ้า <laughs> โดนดูดไปเป็นพี่หมื่น ฮาเลย เล่นเดียว <laughs> โอ้ย พระอวโลติกิเกสวน โอเคครับ ไว้ผม แตก พระอวโลปิเกศวน โอเคครับ นอนเลย ยังไงสนับสนุนงานผมหน่อยนะครับผมจะซื้อเรซินครับ ตอนนี้อยากทำพวงกุญแจลพบุรีนะครับ สนับสนุนงานผมหน่อยนะครับ <laughs> ซื้อเรซินขวดเจ็ดแปดร้อย ขาย ขายอันละร้อยพวงกุญแจอันละร้อยอะไรเงี้ยครับ ทำแต่ละสถานที่ของลพบุรี ก็ทำไปออกไปวาดรูปด้วยแล้วขายความเป็นลพบุรีอะไรเงี้ย ครับ กลับมาก็ทำงานโลหะตอนนี้พิมพ์ พิมพ์ขอตากตากไว้วันนี้เพิ่งรอก็ตากไว้สักวันหนึ่งให้มันแกร่งสุดๆครับ วันหรือเมื่อลืนผมก็จะรอละ พระอวโลมาแล้ว โอกาสแผ่นใหม่แต่ยังไม่มีซองนะไม่มีซองใส่ โอเคก็ขอจบงานครับ แต่งานสเก็ตเร็วครับ ไม่สวยกาวขอโทษครับ <laughs> นกบินผ่าน ต้องวาดนกให้ทัน เดี๋ยวผมก็จะเขียนประวัติ พระอวโรไว้ให้นะครับ โอเคครับ โปสการ์ด แผ่นที่สิบมั้ง นี่ แผ่น โรงเลี้ยงม้า ลายสลักหิน สมัยนวะ อันนี้ ตัวลายสลักหินพระตัว ตัวพระนาง อันนี้ก็ทับหลัง นารายณ์บรรทมสินธุ์ อันนี้ก็กวนเกษียรสมุทร กวนเกษียรสมุทรนะครับ แต่ไม่หมด ตรงนี้เป็นฝั่งยักษ์ ตรงนี้ฝั่งเทพมั้ง ผมเอาแค่ตรงกลาง <laughs> อันนี้ก็ปราสาทพระเจ้าเหา อันนี้ก็ปางสามยอด มีมาลัยดราม่าด้วยครับ โรงหนังเก่าของลพบุรี ถ้าเกิดดูเรื่องเอ๋อเหลอก็จะมีมาลัยดราม่านะครับ จะเห็นในหนังเรื่องเอ๋อเหลอนะครับ ไม่ใช่ไหม ตลก ตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ดิ เออ ตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ จะมีถ่ายกับมาลัยราม่าในยุคนั้นนะ เป็นโรงหนังเก่าที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะ อันนี้ก็โรงเลี้ยงช้าง โอเคครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ยังไงก็จะซื้อ โปสการ์ดมาใส่พระอวโรนะครับ ขอหยุดแล้ว งั้น สวัสดีครับทุกคน ลาเลย วันนี้ไม่โพสอะไรแล้ว เล่นเกมดูหนังแล้วครับ พรุ่งนี้มาดูงานกันใหม่ครับ เดี๋ยวลพบุรีบ้านเราศิลปะเมืองละโว แดนาวะครับ <laughs> ไปแล้ว ปางสามยอด เจ้าชายวรมัน ไปนะครับ ผมก็ถ่ายทอดความเป็นนาวะ ความเป็น ละโวออกมาครับ เขาหยุดแล้ว